สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้ผมได้ใบสมัครลงทะเบียนบัตรคนจนปีหกห้ามาฝากนะครับเรียกว่าเป็นเงื่อนไขล่าสุดเงื่อนไขสุดท้ายแล้วนะครับจะไม่มีอะไรที่มากไปกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าใบสมัครนี้เป็นใบสมัครตัวจริงนั่นเองนะครับซึ่งใบสมัครที่ผมได้มานี้นะครับนอกจากจะมีเงื่อนไขหรือมีกติกาเดิมๆที่รัฐบาลเคยประกาศเอาไว้นะครับในครั้งนี้ก็ยังมีเงื่อนไขอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีกบางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่เคยได้ยินเงื่อนไขหรือกติกาที่ผ่านๆมานะครับในครั้งนี้ผมว่าทางที่ดีก็ควรจะฟังไว้นะครับเพราะว่ามันยังมีเงื่อนไขบางอย่างเพิ่มเติมขึ้นมาในการลงทะเบียนในครั้งนี้นะครับเพราะว่านี่เป็นกติกาล่าสุดแล้วนะครับซึ่งได้ลงไว้ในใบสมัครบัตรคนจนตัวจริงด้วยนะครับและนี่นะครับเป็นใบสมัครบัตรคนจนปีหกห้าตัวจริงนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้จะอยู่ในหน้าหกของใบสมัครนะครับส่วนที่หกคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐโปรดอ่านและทำความเข้าใจคุณสมบัติและข้อมูลประกอบการลงทะเบียนของผู้ลงทะเบียนตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐอย่างละเอียดคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียน หนึ่ง สัญชาติไทย สอง อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สาม บุคคลที่ไม่เข้าข่ายได้รับสิทธิ์ สามจุดหนึ่ง ภิกษุสามเณรนักพจน์หรือนักบวช สามจุดสอง ผู้ต้องขังผู้ถูกกักกันผู้ต้องกักขัง สามจุดสาม บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ สามจุดสี่ บุคคลดังต่อไปนี้ สามจุดสี่จุดหนึ่ง ข้าราชการ สามจุดสี่จุดสอง พนักงานราชการ สามจุดสี่จุดสาม พนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐที่ได้รับค่าตอบแทนจากหน่วยงานของรัฐโดยตรงเว้นแต่บุคคลดังกล่าวได้รับค่าตอบแทนไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีวงเล็บรอบปีปฏิทิน สามจุดสี่จุดสี่ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน สามจุดสี่จุดห้า ผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ทั้งนี้หน่วยงานของรัฐให้หมายความถึงหน่วยงานของรัฐตามมาตราสี่แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สามจุดห้า ข้าราชการการเมืองตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมือง พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามจุดหก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภานี่นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับรายละเอียดที่ผมจะเสนอในวันนี้นะครับเรียกว่าจะเป็นรายละเอียดที่ละเอียดที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วนะครับเพราะว่าตามข่าวที่รัฐบาลให้ให้มาในก่อนหน้านี้นะครับบางครั้งก็จะย่อรายละเอียดลงมานะครับแต่อันนี้คือรายละเอียดแบบเต็มๆนะครับไม่มีการย่อแต่อย่างใดนะครับข้อสี่นะครับรายได้ของผู้ลงทะเบียนไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งและรายได้เฉลี่ยของครอบครัวของผู้ลงทะเบียนไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งการคำนวณรายได้เฉลี่ยของครอบครัวของผู้ลงทะเบียนคำนวณได้จากการรวมรายได้ของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนหารด้วยจำนวนบุคคลทั้งหมดในครอบครัวก็คือถ้าครอบครัวของท่านมีสี่คนก็จะเอารายได้ทั้งสี่คนมารวมแล้วก็จะหารด้วยเลขสี่นั่นเองนะครับถ้าหกคนก็จะรวมทั้งหกคนแล้วก็หารด้วยหกแบบนี้เป็นต้นนะครับข้อห้าทรัพย์สินทางการเงินของผู้ลงทะเบียนมีมูลค่าไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนณเวลาใดเวลาหนึ่งและทรัพย์สินทางการเงินเฉลี่ยของครอบครัวของผู้ลงทะเบียนมีมูลค่าไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนณเวลาใดเวลาหนึ่งการคำนวณทรัพย์สินทางการเงินเฉลี่ยของครอบครัวของผู้ลงทะเบียนคำนวณได้จากการรวมมูลค่าทรัพย์สินทางการเงินของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนหารด้วยจำนวนบุคคลทั้งหมดในครอบครัวทรัพย์สินทางการเงินนะครับก็อย่างเช่นท่านมีเงินฝากอยู่ในธนาคาร สองแสน บาทนะครับ อันนี้ก็อดทันทีทันใดเลยนะครับนอกจากจะไปดูบ้านดูที่ดินของท่านแล้วนะครับเขาก็ดูพวกเงินสดนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดมีเงินฝากในธนาคารเกิน หนึ่งแสน นี้ก็โชคร้ายไปนะครับข้อหกอสังหาริมทรัพย์ของผู้ลงทะเบียน หกจุดหนึ่ง อสังหาริมทรัพย์ของผู้ลงทะเบียน หกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือมีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ณเวลาใดเวลาหนึ่งจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ที่อยู่อาศัยที่เป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างบ้านพร้อมที่ดินอันนี้หมายความว่าบ้านกับที่ดินอยู่ในที่เดียวกันนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง กรณีอยู่อาศัยอย่างเดียว หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวต้องมีพื้นที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ห้องชุดต้องมีพื้นที่ไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตรสังเกตนะครับห้องชุดเขาจะคิดเป็นตารางเมตรนะครับแต่ถ้าเป็นพวกบ้านทาวน์เฮาส์ห้องแถวเขาจะดูพื้นที่เป็นหลักนะครับที่ดินเขาจะดูเป็นตารางวานั่นเองนะครับ หนึ่งจุดสอง กรณีเป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน สิบ ไร่หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เกษตรจะต้องมีพื้นที่ไม่เกิน หนึ่ง ไร่ สองที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยกรณีนี้บ้านกับที่ดินอยู่คนละที่นั่นเองนะครับ สองจุดหนึ่ง ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน หนึ่ง ไร่ สองจุดสอง ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ในที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน สิบ ไร่ข้อนี้นะครับเป็นเงื่อนไขใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาในใบสมัครนี้นะครับ หกจุดหนึ่งจุดสอง ไม่มีหนังสือรับรองการทำประโยชน์และหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์หรือมีหนังสือดังกล่าวแต่เมื่อรวมกับข้อ หกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ยกเว้นข้อ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง จะต้องมีพื้นที่ไม่เกิน หนึ่ง ไร่หรือ สิบ ไร่แล้วแต่กรณีณเวลาใดเวลาหนึ่งทั้งนี้ผู้ลงทะเบียนที่มีรายชื่อเป็นเกษตรกรตามฐานข้อมูลของหน่วยงานของรัฐหรือได้รับอนุญาตให้เขาทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมให้ถือว่าผู้ลงทะเบียนใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรนี่นะครับถ้าใครมีรายชื่อเป็นเกษตรกรก็จะได้เปรียบนะครับถือว่าครอบครองที่ดินได้มากขึ้นนะครับจากหนึ่งไร่เป็นสิบไร่ใครที่ไม่มี รายชื่อก็อาจจะลำบากสักนิดนะครับเห็นไหมครับรายละเอียดที่เพิ่มขึ้นมานี้จากเดิมเขาเอาแต่เฉพาะโฉนดที่ดินนะครับตอนนี้เขาเพิ่มนสสามกับนสสามกเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบางท่านไม่มีโฉนดแต่มีนสสามหรือนสสามกก็จะเข้าเงื่อนไขเหล่านี้เช่นกันนะครับก็คือหนึ่งไร่กับสิบไร่ หกจุดสอง อสังหาริมทรัพย์ของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนเมื่อกี้คือกรณีตัวคนเดียวนะครับตรงนี้คือกรณีที่มีครอบครัวนะครับขออธิบายครอบครัวสักนิดนะครับครอบครัวนี้ก็คือสามีหรือภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายก็คือจดทะเบียนด้วยกันนั่นเองนะครับแม้ท่านจดทะเบียนแล้วก็แยกกันอยู่ไม่ว่าจะเวลานานแค่ไหนนะครับหนึ่งปีห้าปีสิบปีก็ยังถือว่าเป็นครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะบอกว่าเลิกกันไปนานแล้วแต่ละคนไปมีใหม่แล้วก็ไม่ได้นะครับต้องเอาชื่อเขามาใส่ทั้งคู่นะครับและก็ไม่เกี่ยวกับสำเนาทะเบียนบ้านนะครับท่านจะอยู่สำเนาทะเบียนบ้านหลังเดียวกันหรือคนละหลังก็ไม่มีผลทางกฎหมายนะครับเขาดูเฉพาะทะเบียนสมรสของท่านเป็นหลักเลยนะครับอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงยกเว้นถ้าคู่สามีหรือภรรยาตายไปแล้วนะครับอันนั้นก็ยกเว้นไปนะครับถือว่าสิ้นสภาพบุคคลไปแล้วแต่ถ้ายังไม่ตายตราบใดยังไม่จดทะเบียนหย่านะครับก็ถือว่าเป็นครอบครัวตามกฎหมายทั้งสิ้นนะครับ หกจุดสอง อสังหาริมทรัพย์ของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียน หกจุดสองจุดหนึ่ง ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือมีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ณเวลาใดเวลาหนึ่งจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ที่อยู่อาศัยที่เป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็คือบ้านพร้อมที่ดินนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง กรณีอยู่อาศัยอย่างเดียว หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง กรณีผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสเป็นเจ้าของที่ดินที่มีลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวแยกจากกันไม่ว่าจะเป็นบุคคลอื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยหรือไม่ก็ตาม ส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ในที่ดินของผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสแต่ละคน ต้องมีพื้นที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา กรณีผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสเป็นเจ้าของที่ดินที่มีลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวร่วมกันไม่ว่าจะมีบุคคลอื่นเป็นเจ้าของรวมด้วยหรือไม่ก็ตามส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ในที่ดินของผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสรวมกันต้องมีพื้นที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวานี่เขาก็เพิ่มรายละเอียดตรงนี้ขึ้นมานะครับว่ากรรมสิทธิ์ของท่านนะครับไม่ว่าจะมีบุคคลอื่นเป็นเจ้าของรวมด้วยหรือไม่ก็ตามนะครับเขาก็จะเอามารวมหมดนะครับอย่างเช่นทรัพย์สินของสามีมีชื่อร่วมกับพี่น้องของสามีอันนั้นเขาก็จะให้เอาส่วนของสามีแยกออกมานะครับแล้วก็มาคิดเป็นพื้นที่นะครับหรือในส่วนของภรรยาก็เช่นกันนะครับอย่างเช่นบ้านหลังละห้าสิบตารางวานะครับแล้วสามีมีชื่อร่วมกับคนอื่นมีทั้งหมดสองชื่อนะครับในโฉนดเพราะฉะนั้นหารสองก็จะเหลือคนละยี่สิบห้าตารางวานะครับก็ยังถือว่าไม่เกินประมาณนี้นะครับ หนึ่ง จุดหนึ่งจุดสอง กรณีผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสเป็นเจ้าของห้องชุดแยกจากกันไม่ว่าจะมีบุคคลอื่นเป็นเจ้าของรวมด้วยหรือไม่ก็ตาม ส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ในห้องชุดของผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสแต่ละคนต้องมีพื้นที่ไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตร นี่ก็เหมือนกันนะครับ เขาจะเอาชื่อแล้วก็หารออกมานะครับ ถ้าท่านมีชื่อร่วมกับคนอื่น ถ้าหารแล้วเกิน สามสิบห้า ตารางเมตรก็อดนะครับ กรณีผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสเป็นเจ้าของห้องชุดร่วมกัน ไม่ว่าจะมีบุคคลอื่นเป็นเจ้าของรวมด้วยหรือไม่ก็ตาม ส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ในห้องชุดของผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสรวมกัน ต้องมีพื้นที่ไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตร หนึ่งจุดสอง กรณีเป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตร ต้องมีพื้นที่ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เกษตร จะต้องมีพื้นที่ไม่เกิน สอง ไร่ สอง ที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัย สองจุดหนึ่ง ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตร ต้องมีพื้นที่ไม่เกิน สอง ไร่ สองจุดสอง ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตร ต้องมีพื้นที่ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่สังเกตนะครับในส่วนบ้านหรือที่อยู่อาศัยนะครับสองคนเขาให้ถือกรรมสิทธิ์ได้เท่ากับของหนึ่งคนเลยนะครับก็คือคนที่ไม่มีครอบครัวจะครอบครองบ้านไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวานะครับเท่ากันเลยจะมีครอบครัวหรือไม่นะครับแล้วก็ห้องชุดหรือคอนโดก็เช่นกันนะครับจะมีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวเขาให้แค่ สามสิบห้า ตารางเมตรนะครับแต่ในส่วนถ้าเป็นที่ดินนะครับถ้ามีครอบครัวเขาให้มากกว่ากันเป็นสองเด้งนะครับก็คือถ้าไม่มีครอบครัวเขาให้หนึ่งไร่ถ้ามีครอบครัวเขาให้เป็นสองไร่นะครับหรือถ้าเป็นเกษตรกรถ้าไม่มีครอบครัวเขาให้แค่สิบไร่ถ้ามีครอบครัวเขาให้ยี่สิบไร่ หกจุดสองจุดสอง ตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกเช่นกันนะครับก่อนหน้านี้ไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับก็คือไม่มีหนังสือรับรองการทำประโยชน์และหนังสืออนุญาตให้เขาทำประโยชน์หรือมีหนังสือดังกล่าวแต่เมื่อรวมกับข้อ หกจุดสองจุดหนึ่ง ยกเว้นข้อ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง จะต้องมีพื้นที่ไม่เกินสองไร่หรือยี่สิบไร่แล้วแต่กรณีณเวลาใดเวลาหนึ่งนี่ก็เช่นกันนะครับหนังสือรับรองการทำประโยชน์นี้เขามองเรียกว่าเทียบเท่ากับโฉนดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีนสสามกับโฉนดเอามารวมกันแล้วเกินเงื่อนไขของเขานะครับก็อดเช่นกันนะครับสรุปก็คือท่านจะมีโฉนดที่ดินหรือท่านจะมีหนังสือรับรองการทำประโยชน์นะครับเรียกว่ามีค่าเท่ากันเลยนะครับสำหรับการลงทะเบียนบัตรคนจนในครั้งนี้ทั้งนี้หากมีผู้ลงทะเบียนหรือสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนอย่างน้อยหนึ่งคน มีรายชื่อเป็นเกษตรกรตามฐานข้อมูลของหน่วยงานของรัฐหรือได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมให้ถือว่าผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรตรงนี้ได้เปรียบนะครับถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นเกษตรกรนะครับอีกฝ่ายหนึ่งจะได้ประโยชน์ด้วยนะครับก็คือสามารถครอบครองที่ดินจากหนึ่งไร่ก็กลายเป็นสิบไร่นะครับ เจ็ด ผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่มีบัตรเครดิตณเวลาใดเวลาหนึ่งสำหรับเงื่อนไขตรงนี้มีผู้โต้แย้งมาพอสมควรนะครับว่าคนมีบัตรเครดิต จนๆก็มีนะครับ แปด ผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่มีวงเงินกู้หรือมีวงเงินกู้ณเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ไม่เกินหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ แปดจุดหนึ่ง วงเงินกู้สำหรับที่อยู่อาศัยรวมไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทก็คือท่านกู้ซื้อบ้านท่านห้ามได้วงเงินเกิน หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับ แปดจุดสอง วงเงินกู้สำหรับยานพาหนะรวมไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทนี่ก็เกี่ยวกับรถนะครับก็คือถ้าท่านใดไปกู้เงินซื้อรถเกิน หนึ่ง ล้านก็อดนะครับในส่วนที่เจ็ดนะครับการรับรองความถูกต้องอันนี้เป็นส่วนสำคัญที่สุดสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนในครั้งนี้นะครับเพราะว่าท่านจะต้องลงชื่อตรงนี้นะครับด้านบนไข่ปลานี้ท่านจะต้องลงชื่อเป็นลายเซ็นหรือเป็นตัวบรรจงก็แล้วแต่ว่าท่านมีลายเซ็นหรือไม่นะครับถ้าท่านมีลายเซ็นก็เซ็นชื่อบนไข่ปลานี้นะครับแล้วก็เขียนตัวบรรจงที่วงเล็บด้านล่างนี้แต่ถ้าท่านใดไม่มีลายเซ็นมีแต่ตัวบรรจงท่านก็เขียนเฉพาะข้างบนนะครับหรือเพื่อความสบายใจท่านก็เขียนทั้งข้างบนข้างล่างก็ได้เช่นกันนะครับเรียกว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของใบสมัครแล้วนะครับถ้าท่านใดไม่ลงชื่อตรงนี้ถือว่าท่านไม่ได้ลงทะเบียนนั่นเองนะครับส่วนรายละเอียดของใบสมัครหน้าอื่นๆนะครับหน้าหนึ่งถึงหน้าแปดเดี๋ยวผมจะทำอีกหนึ่งคลิปนะครับไปดูได้เลยเดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการกรอกข้อมูลทุกข้อเลยนะครับเรียกว่าในขณะที่ทำคลิปนี้อยู่นะครับผมได้ใบสมัครนี้มาเป็นเจ้าแรกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่ดูช่องผมไม่ผิดหวังแน่นอนดูก่อนใครนะครับ